ก็ถึงใ,ใสมากเลยนะี่ใส่ขึ้นไม้กจกักขึ้นเ่อปคยเท่านี้แ่งขาดงาบผู้ไม้นี่สวัสดีเนี่ยมึงแรกมีกะอาก็ามาให้มาโซน,นะนะสวัสบบดีปีใหม่ ท้ายปีเก้าครับตอนปีใหม่นะแต่ fc ฮอแเต่ละคนก็เฮือตลอดปลอดภัยเฮืออยู่ดีมีแห้งความเจ็บปวได้กองไใคเขามีผู้ไปขาไปตายกัเพิ่ไในเงินด้ข้ามผู้ไปท่อก,กับเทียวกัเพิ่ตลอดปลอดภัยนะเพื่อซัดมาผ่านมานเพื่มมองเบดนะ fc ตีตามฮอตเต่ละคนนะแต่ว่าโดนได้เพราะเคยปฏิเตุน,นะโดนมีพีมแห้งลุกเคยต่ำกันนะเพื่อตลอดปลอดภัยบมดนะ,ะกับเพื่มมีความซักซิดนะ กุ้งลม,มเห่ากันเฮ้เบื้งแย่งแข่งชอบนะเอ็ซีเห่าแต่และคนกันพุ่มค้นกันห้าวอนนี่ก,กับบอเซอร์นระยิงตามผู้จะเซอร์นะผู้ไปเซอร์กันแล้วแต่แต่เห่ากันยังเมื่เคยได้มาหัวต่แม่เขานะแต่เป็นกับมาที่โุ่เห้าเนี่ยก็ได้ซีปีนี่แหละเครื่องของกักซีดนะเพนมาปีสองพันจชเวดมันที่สิบแปดเลยก็เดินเจ็ด ตอนก็เว้นซีเวดโมงเพตนมาหอดจอดเถิงองเขานะเพิงของจักซิดนะก่อนท่านยังได้ก็เขานอนเว้นตื่นมาละเห็ุนะแต่องค์ที่เพ็นมาก้อนนั้นะตัวนึ่งเป็นสีเหลืองตัวนึงเป็นสีดำนะเดีย๋ยวนี้เราเพตนนั้นะไปแล้วเพตนเป็นเลยไปเพตน้มานะเพตนเป็นกับแต่เพตนมากะหมอคือเก้านะ ต่ฟักแก้วมรกตกะเพนมาต่างกันขึนเพนมาเพนกามายู่เบอร์เฮงในเพนไปเป็นฟันก,นก,นแนนกแก้วนะั่นนะฟักแก้วมรกตนี่เฮามาให้มาโซนเฮากัไปเฮาอยู่หากินนะฮากันมาเฮากัน,นอนเยหนึ่งงด,ดีเลยตัวนังกะเฮามาเฮาเก้ออิม่มเลยกุดบนไฮบนโซนเฮากั ห้องน้ำครับวันัง้มาทานเห็ดนี่นะเท่งไปนะมาเอากระเลนก่อนเลยมาน้ตกับไปน้ำคือเก้าได้ไหมเนี่ย างนี้ไปจะลองให้เขาแวะเฮาดงนะมาก็แล่นนะเขามาันที่เฮาดงโดนนี้นะบนแคมไม้เฮานี้มันปเป็นดงใหญ่เน้่ดงแคมไม้เฮากะไม้ก็มีแต่ลำใหญ่ๆเนี่ยออกไปในในนะเขามาดงนะมันต่เฮาเขามาดงเทา,าเลาะหาแร่นนะมังเท่าแร่นลงยำแร่น,นี่นะตักสืมานแค่้เนาะแร่นะ mà phải con đấy uống cái đồng đấy bọn kèm hai nhau cả กดไป,ดไปดลลเลยไปไปกดนะแหลงม่ะแหลงก็มเป่วยนะ่โนี่นมนไม่เดดล,ล,เ,ลเป่ดยเลยตืกบกไม้ก็ต่อใช้แหลงนีนมนมน่มาตะกุด มาขึ้นไปกันใช้แล่นนะแหละต่ขึ้นมั่นต่เฮิกนะันนะแลนนะคำขึ้นไม่ได้แล้วมาเห่านะสิบ้ลอีกินบ่กงเป่นกับคำคำเมาแล้วคำคำไดคำนี้นะแลนนี้ลงนะ ำมันนะันนี้เรก็ลอง,อนะางม,ออม,มาทนะน้ำไไทางมื่อมาหน่มปไฟนำได้พอเป็นักมือเป็นมมือ,มอไดันนี้เขาก็บอมาเเทเขานะอันนี้ก็ออกมาเทเขานะ มาเทเ้ากับวันแรกยังกินบันนี้เทากับสีเมื่อบ้านนะเฉพาะคลิปนี้กับคบมกบใจที่ติดตามมาชมคลิปนาพบพอกันไหมนะ